สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยดวงใจสีเขียวกับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณนะครับ รายการสารคดีสำหรับคนไทยที่มีจิตใจรักธรรมชาติครับ และวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ใด โปรดติดตามชมได้ตลอดทั้งรายการในวันนี้ครับ
หมู่บ้านแม่ยางมิ้น เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาเขียวขจี ในเขตการปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลสีถ้อย จังหวัดเชียงราย เป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านชนเผ่าปกากยอ ซึ่งในอดีตเคยมีแผนอพยพชาวบ้านออกจากที่อยู่เดิม เพื่อประกาศเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ทำให้ชาวบ้านนำโดยผู้ใหญ่บ้านบุญฤทธิ์เตจ๊ะ แกนนำสำคัญในการจัดการป่า จนทำให้ปัจจุบันชาวบ้านกับป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้
ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกตอนนั้นรู้สึกจะมีแผนอพยพพี่น้องชนเผ่าทุกชนเผ่าที่อยู่ในเขตป่า โดยเฉพาะป่าต้นน้ำที่จะเตรียมประกาศเขตอุทยาน คือหมู่บ้านแม่ยังมินก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ต้องถูกอพยพออกจากหมู่บ้านแล้วก็ไปอยู่ตรง จังหวัดลำปางคือถ้าจำไม่ผิดก็เป็นผาช่อที่จังหวัดลำปางก็ไปศึกษาแหล่งที่อยู่ที่จะให้ชุมชนอพยพ ตรงนั้นคือรู้สึกเท่าที่ไปดูอ่ะ ไม่สามารถอยู่ได้และอีกอย่างคือพื้นที่จะไม่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของพี่น้องชนเผ่า ถ้าเป็นลักษณะนั้นพวกเราเราไปอยู่ก็ไม่ได้ถ้าจะอยู่ก็มันเป็นการไปฝืนวิถีชีวิตมันจะลำบากแล้วก็จะมี จะเกิดอาเพศเกิดภัยแก่ชุมชนก็ว่าได้เป็นความเชื่อของแต่ละชนเผ่านั้น หลังจากนั้นก็ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็จะมีการบวชป่ารู้สึกตอนนั้นถ้าพี่น้องชนเผ่าที่ไปร่วม ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการอพยพชุมชนก็จะกลับมาฟื้นฟูวิถีชีวิตแล้วก็มีการอนุรักษ์ป่า แล้วก็มีการบวชป่าเลี้ยงผีคูน้ำตามความเชื่อของแต่ละชนเผ่านั้น การจัดกิจกรรมตรงนี้ก็จะได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งระดับพื้นที่ระดับจังหวัดและระดับภูมิภาคเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็มาจัดเวทีมานั่งหารือกันถึงทางออกของ พี่น้องชนเผ่าที่อยู่ในเขตป่าว่า จะอยู่ยังไงต่อไปกับป่าและก็จะจัดการป่ายังไงให้ป่าอยู่คู่กับชุมชนและก็มีการอนุรักษ์ใช้ทรัพยากรจากป่าอย่างยั่งยืนและเป็นมรดกของชุมชนแต่ละท้องถิ่นสืบทอดกันไปอะครับ
การเลี้ยงผีขุนน้ำเป็นพิธีกรรมความเชื่อที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน ซึ่งชาวเผ่าปากาเกยอในหมู่บ้านแห่งนี้ก็ได้เข้ามาร่วมแรงร่วมใจจัดพิธีกรรมนี้ขึ้น เพื่อเป็นการขอขมาและสาบานตนต่อเจ้าป่าเจ้าเขาอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
การเลี้ยงผีขุนน้ำทุกปีจะมีการเลี้ยงผีขุนน้ำของชนเผ่าอยู่แล้วโดยเฉพาะพี่น้องปากยอนะ หลังจาก ลงปลูกพืช ไร่เช่นปลูกข้าวปลูกข้าวโพด ปลูกมันปลูกเผือกด่างเสร็จแล้วก็ก็จะมีการเลี้ยงผีขุนน้ำเป็นการขอขมา เจ้าป่าเจ้าเขาที่ ให้ปลาให้อาหารคือเหมือนกับว่าต้องขอขมาต่อ เจ้าที่เจ้าทางด้วยก็เป็นเป็นเป็นความเชื่อของ ชนเผ่าแต่ละชนเผ่าโดยเฉพาะพี่น้องปากยอเนี่ยจะทำอยู่แล้ว
ทุกปีเนี่ยจะต้องเลี้ยงผีขุนน้ำเพราะว่าชาวบ้านอนุรักษ์อนุรักษ์ป่านี่ไว้นานแล้ว หลายปีแล้วก็เลยต้องเลี้ยงผีขุนน้ำทุกๆปีเจ้าจะมีกิจกรรมจะอีทุกๆปีแล้วจะมีชาวบ้านเข้าร่วมจะอีทุกๆปีและมีหน่วยงานอื่นมาร่วมโดยตลอดเจ้า
นอกจากนี้การสืบชะตาป่าก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่นำเอาประเพณีทางพระพุทธศาสนาเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่าเมื่อได้กระทำตามประเพณีนี้แล้วจะทำให้ผืนป่ามีอายุยืนยาวและมีน้ำอย่างอุดมสมบูรณ์
การสืบชะตาป่านั้นเป็นพิธีทางพระพุทธศาสนา การสืบชะตาป่าก็ไม่แตกต่างจากการสืบชะตาคน แล้วก็ในการเข้าร่วมกิจกรรมก็จะเชิญทุกหน่วยงานเข้าร่วม หลังจากสืบชะตาเสร็จแล้วก็บางครั้งก็จะจัดเวทีเสวนา หาทางออกแล้วก็หาวิธีการป้องกันแก้ไขร่วมกันทั้ง ชุมชนอยู่ในเมืองชุมชนอยู่ในป่าว่าเราจะมีวิธีการร่วมมือกันจัดการป่าที่เหลืออยู่นี้ให้คงอยู่กับ ชุมชนได้อย่างไรครับ การสืบชะตาป่ากับการ เลี้ยงผีขุนน้ำเป็นการใช้กฎจารีตประเพณีทางหนึ่ง หลังจากเรามีกฎกติกาข้อห้ามต่างๆในชุมชนแล้วเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงผีขุนน้ำเป็นการสาบานตนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยกตัวอย่างเช่นหากคนใดฝ่าฝืนถึงแม้กฎระเบียบก็จะมีการเสียค่าปรับได้ไหมแต่เวลาการฝ่าฝืนในกฎจารีตประเพณีเนี่ยจะทำไม่ได้เพราะว่าเป็นการปลุกจิตสำนึกในจิตวิญญาณให้ชุมชนนะ ห่วงแหนแล้วก็ตระหนัก มิหนำซ้ำเนี่ยเป็นการเกรง เกี่ยวกับกฎจารีตประเพณีอีกทางหนึ่งนะครับ
กิจกรรมจัดทำแนวกันไฟ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติของชาวบ้าน เป็นการป้องกันอันตรายที่เกิดจากไฟป่า ไม่ทำให้พื้นที่ทำกินและที่อยู่อาศัยของชาวบ้านเสียหาย และยังเป็นการสร้างความสามัคคีในการทำกิจกรรมร่วมกันอีกด้วย
กุมภากับมีนากับช่วงนั้นจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าเช่นการทำแนวกันไฟก็จะทำช่วง ก่อนก่อนฤดูแล้งเช่นอย่างเดือนกุมภาก็จะมีการทำแนวกันไฟ พอทำแนวกันไฟเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีเวรยามเดินตรวจป่า
ไฟจะมาช่วง มีนาครับมีนาได้แรงมาก ช่วงเนี้ยเฝ้าระวังทุกวันเลย เพราะว่าชาวบ้านทุกคนก็ต้องบางบางบางคืนก็บ่ได้กลับบ้านต้องนอนในป่าเพื่อป้องกันไฟเข้าไปในป่าเพราะว่า นานมากที่ไฟยังบ่เคยเข้าเลยถ้ามันเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะลำบากในการดับไฟครับ
คือการอนุรักษ์ป่าที่ช่วยลด ไฟแรงไม่แรงอีกทางหนึ่งก็เป็นสัตว์เลี้ยง เพราะสัตว์เลี้ยงยกตัวอย่างวัวเนี่ยจะจะทนกับเรื่องแล้งหน่อยจะปล่อยในป่าชุมชนได้ง่ายเวลาจะช่วงหน้าช่วงหน้าฝนพืช พืชจะขึ้นมาเยอะวัวก็จะช่วยกัดกินพืชเล็กๆที่จะเป็นว่าเชื้อเพลิงในในแล้งต่อไปแล้งข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นการลดเชื้อเพลิงอีกทางหนึ่ง สองนะเวลาจะ เวรยามที่เดินตรวจป่า เป็นการเดินตรวจป่าด้วยมาดูแลวัวของตัวเองด้วยเป็นเป็น อาชีพเสริมอีกทางหนึ่งในการดูแลรักษาป่าสมมติว่า พวกผมปลูกข้าวโพดก็ดีปลูกอย่างอื่นถึงแม้ราคาไม่ดีเนี่ยพวกผมก็ยังมีวัว ที่ ช่วยเป็น จุนเจือเหลือเป็นตัวส่งเสริมเรื่องการศึกษาให้กับ บุตร ที่เข้าไปศึกษาระดับอุดมศึกษาเช่นอย่างคนที่มีวัวถึงแม้ว่าปลูกข้าวโพดเสร็จแล้วราคาไม่ดีพอ จบปีหนึ่งแล้วใกล้จะเปิดเทอมก็สามารถนำวัว ไปขายได้ครับ
จากความมุ่งมั่นและความเข้มแข็งของชุมชนทำให้หมู่บ้านแม่ยางมิ้นได้รับการพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนปลอดการเผาบรรเทาโลกร้อนสนับสนุนโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมครับ
อาคารชั้นเดียวใต้ต้นไม้ร่มรื่นเป็นที่ตั้งของศูนย์เรียนรู้ชุมชนปลอดการเผาบรรเทาโลกร้อน เป็นศูนย์กลางที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมในการดูแลรักษาธรรมชาติให้กับชาวบ้านชุมชนใกล้เคียง
ศูนย์เรียนรู้ที่ไว้ในหมู่บ้านคือ เมื่อก่อนนะคือจะเป็นใช้เป็นอาคารอเนกประสงค์ การประชุมของหมู่บ้าน การจัดกิจกรรมบางอย่างแต่พอพวกผมทำเรื่องการจัดการป่าการหมู่บ้านลดการเผาเสร็จแล้วก็ทางอบต.ก็มาเห็นด้วยแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้หมู่บ้าน นำไปสู่ ให้กับหน่วยงานหลายๆ หน่วยงานมารับรู้แล้วอย่างยกตัวอย่างเช่นกรมก็มาเห็นด้วยว่าหมู่บ้านพวกผมควรจะเป็นศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านปลอดการเผาให้กับชุมชน แล้วก็เป็นแบบอย่างให้หมู่บ้านใกล้เคียงด้วยศูนย์เรียนรู้เมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเยอะแต่พอทางศูนย์ทางกรมมาจัดให้รู้สึกจะเป็นศูนย์แล้วมีข้อมูล แทบครบทุกอย่าง แล้วก็หมู่แล้วก็ติดถนนด้วย ชุมชนที่ผ่านไปผ่านมาหน่วยงานที่ผ่านมาก็รู้สึกจะนำมาเป็นแบบอย่างยกตัวอย่างครูแต่ละ โรงเรียนเวียงผาเนี่ยก็จะมานำเอาข้อมูลตรงนี้เป็น วิชาพื้นฐานในการจัดการป่าให้กับโรงเรียนด้วยว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ในการจัดการป่าโดยชุมชน
องค์การบริหารส่วนตำบลสีถ้อยเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่เข้ามาสนับสนุนชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ทำให้ผู้นำและชาวบ้านมีระบบการจัดการกับป่าที่ดีขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน
อบต.ที่สนับสนุนหมู่บ้านก็ยกตัวอย่างเช่นงบประมาณ งบประมาณในการใช้รถ รถรถรถไถขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะเครื่องจักรกลขนาดเบาช่วยปรับถนนปรับแนวกันไฟให้มันง่ายต่อการเก็บกวาดถังฉีดน้ำ ไม้ตบไฟแล้วก็คราด ที่พวกผมใช้แล้วก็จำเป็นมากที่สุดก็จะเป็นถังฉีดน้ำ แล้วก็วิทยุสื่อสารอันนี้จำเป็นสำหรับพวกผม สำหรับถังฉีดน้ำเนี่ยมันจะเป็นทั้งใช้ดื่มแล้วก็ใช้ดับไฟด้วย สำหรับวิทยุสื่อสารใช้เวลาสื่อสารยกตัวอย่างพอไฟป่ามาปุ๊บพวกผมก็ต้องกระจายกันแบ่งกลุ่มเข้าไปดับ พอกระจายกลุ่มปุ๊บแล้วการสื่อสารถ้าใช้โทรศัพท์มันก็ไม่มีสัญญาณแต่ถ้าใช้วอลว่าตรงนั้นดับไหมหรือว่าดับไหวไหมหรือว่าต้องขอกำลังเสริมกำลังเพิ่มในการดับไฟ นี่แหละครับ อันนี้จำเป็นสำหรับพวกผม
ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลสีถ้อยนั้นได้ สนับสนุนงบประมาณในการ อนุรักษ์พื้นที่แหล่งต้นน้ำแม่ยางมิ้น นะครับพื้นที่ป่าบริเวณตรงนี้ประมาณ สองพันหกร้อย กว่าไร่ เราได้จัดสรรงบประมาณ ในเรื่องของ สนับสนุนอุปกรณ์ในการดับไฟป่า แล้วก็การทำแนวกันไฟป่า แล้วก็ งบประมาณในการจัดกิจกรรมเลี้ยงผีขุนน้ำของต้นน้ำแม่ยางมิ้นเป็นเป็นต้นน้ำของ ตำบลสีถ้อยด้วยนะครับเข้ามามีส่วนร่วมกับผู้ใหญ่บ้านและก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ในการอนุรักษ์พื้นที่แห่งนี้มาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูแล้งเราก็จะจัดสรรงบประมาณในการ ดับไฟป่าส่งเสริมอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาสนับสนุนในการดับไฟป่ามาตลอด จนจนพื้นที่แห่งนี้เขียวชอุ่มตลอดปี
กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ป่าในเขตหมู่บ้านแม่ยางมิ้นได้รับความร่วมมือกับหลายๆภาคส่วนเช่นเดียวกับผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงผาวิทยาที่เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ผืนป่า จึงปลูกฝังให้นักเรียนมาเรียนรู้กับการทำกิจกรรมที่นี่
ทางโรงเรียนก็ มีการส่งเสริมกิจกรรมอย่างนี้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นการมาร่วมกิจกรรมในการเลี้ยงผีขุนน้ำหรือการส่งเสริมให้นักเรียนนั้นได้มีส่วนช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองในการจัดทำแนวกันไฟหรือการปลูกป่าเพิ่มเติมสำหรับน้องๆนักเรียนนะครับเด็กๆเด็กๆนักเรียนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตบ้านแม่ยังมิ้นหมู่ที่สี่เนี่ยถือว่าเป็นยุวชนที่ มีความกระตือรือร้นมากในการที่จะอนุรักษ์ป่า เพราะว่าเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงจากท่านผู้นำชุมชนในเขตที่เขาพักอาศัยอยู่เอง หรือจากพ่อแม่ผู้ปกครองอยู่เอง เวลามาร่วมกิจกรรมอย่างนี้ก็จะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ นักเรียนจะมีมีความสนใจเป็นพิเศษ เพราะว่าได้ทำจริง ได้พบเห็นประสบการณ์โดยตรงในการที่จะช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน ผมคิดว่าในเรื่องของวิถีชีวิตของชุมชนนะครับ ไม่ว่าเขาโตขึ้นจะไปเรียนต่อใน ต่างๆสาขาอาชีพเนี่ยอย่างหนึ่งที่จะติดตัวเขาไปก็คือในเรื่องของ ความรักในทรัพยากรธรรมชาติ ความรักที่จะ ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ หรือหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ ซึ่งเป็นสมบัติอันมีค่าของชาติ แล้วก็ การปลูกฝังนะครับ ในเรื่องของจิตสำนึกของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่น้องๆนักเรียนตั้งแต่วัยนี้เป็นต้นไปครับ
เด็กและเยาวชนในหมู่บ้านจะถูกปลูกฝังจากผู้ใหญ่ให้รู้จักรักษาความสะอาด โดยพวกเขาจะเดินเก็บขยะตามบริเวณท้องถนนเป็นประจำทุกวันหลังเลิกเรียน นอกจากนี้ชาวบ้านก็ยังมีการจัดการขยะที่ดีในแต่ละครัวเรือนอีกด้วย
ในหมู่บ้านบางบ้านก็ไม่มีถังขยะบางบ้านก็มีแต่บางบ้านที่ไม่มีก็จะมีหลุมขยะ หลุมขยะเสร็จแล้วบางคนก็จะจะมีหลุมขยะในไร่ก็จะเก็บขยะไปไปฝังในไร่ของตัวเอง ขยะที่เป็นเป็นปุ๋ยชีวภาพก็จะไปฝังกลบในไร่ของตัวเองแล้วเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับไร่ที่ยังใช้แบบ ตลอด กิจกรรมหลักที่เด็กทำก็จะมีการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำแล้วก็สองก็จะมีการเก็บขยะ รู้สึก เดือนละครั้งสองครั้งแล้วแต่เด็กเขาจะจัดจะเก็บเด็กก็จะคัดแยกขยะเองในอนาคตก็จะเป็นการคัดแยกขยะตั้งแต่ครัวเรือนให้กับเด็กเลยไม่จำเป็นให้เด็กต้องเดินเก็บขยะในชุมชนอาจจะให้แต่ละคนที่มีขยะก็จะ บอกให้เด็กมีญาติที่ให้มาเก็บขยะในหมู่บ้านในในหลังคาบ้านเลยครับ เรื่องทรัพยากรป่าไม้ต่างๆเนี่ยผู้ใหญ่เขาทำกันแล้วเหลือแต่ทรัพยากรในน้ำ ยังไม่มี กลุ่มไหนทำก็เลยเด็กก็จะรวมกลุ่มกันทำ ว่าคือจะ บ่งทำป้ายบอกว่าบริเวณนี้นะเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาคือไม่ได้กั้นไว้ไม่ได้มีบ่อไว้คือใช้เครื่องหมายไว้เฉยๆหลังจากนั้นไม่กี่ปีเองสัตว์ป่าสัตว์น้ำก็เริ่มขยายขึ้นขยายก็ ไปจับสัตว์น้ำตกเบ็ดหาปลาจะง่ายมากแล้วก็ได้กินยาต่อเนื่องนะครับ
คือเมื่อก่อนมีการหาปลาเยอะมาก จึงทำให้จำนวนปลาในแม่น้ำเนี่ยลดลง และอาจจะสูญหายไปได้ พวกหนูจึงคิดว่าถ้าการที่เราร่วมใจการอนุรักษ์ปลาก็จะทำให้เราได้มีปลาที่จะเลี้ยงชีพตัวเองตลอดทั้งปี
การปรับวิถีชีวิตให้อยู่กับธรรมชาติเป็นทุนเดิมของวัฒนธรรมที่สอดคล้องกับยุคสมัยของการอนุรักษ์ป่าและสิ่งแวดล้อมทำให้พวกเขาสามารถอยู่ร่วมกับป่าอย่างมีความสุขได้ครับ
ชาวเผ่าปกากยอ มีแบบแผนการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและพอเพียง โดยการทำไร่ทำนา ปลูกพืชผักสวนครัว และเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อเป็นอาหารมากกว่าการค้าขาย ใช้ชีวิตแบบพึ่งป่าพึ่งน้ำ อาศัยอยู่ร่วมกัน รวมถึงการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาประยุกต์ใช้ให้เท่าทันกับยุคสมัย
ที่นี่อาชีพหลักก็จะมีการทำนา แล้วก็จะมีการทำสวนทำสวนจะมีทั้งสวนไม้ยืนต้นแล้วก็ไม้ล้มลุก แล้วก็มี กาแฟเข้าเข้ามาเสริมด้วยตอนนี้ แต่ว่ากาแฟรู้สึกจะเป็น เพิ่งเริ่มมาได้ไม่กี่ปีเองแต่ถ้าเป็น ลำไยรู้สึกจะได้ผลผลิต นำออกไปจำหน่ายแล้วก็ เป็นอาชีพให้กับชุมชนไปแล้วหลายรายครับ
นอกจากนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังมีการนำไผ่มาทำเป็นตอกเพื่อส่งขายให้กับกลุ่มอาชีพจักสานเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัว
อาชีพเสริมจากพี่น้องเกษตรกรหลังจากที่ทำอาชีพหลักแล้วก็จะมีอาชีพเสริมก็คือจากตอก จากไม้ไผ่ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ในเขตป่าชุมชนไม่ได้เอาพื้นที่ป่าจากต้นน้ำไม่ได้มาทำลายพื้นที่ป่าตรงนี้แล้วก็จะ นำไม้ตอก จำหน่ายให้กับพี่น้อง กลุ่มอื่นๆที่นำไปทำ สินค้าโอท็อปต่อไปในเช่นพวกตะกร้าพวกกระเช้าอะไรต่างๆนี้ครับ
หมู่บ้านแม่ยางมิ้น ได้รับรางวัลชนะเลิศชุมชนปลอดการเผาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นับเป็นความภาคภูมิใจจากการที่ได้ร่วมกันระหว่างแกนนำในหมู่บ้านชาวบ้านเด็กและเยาวชน จนเกิดความอุดมสมบูรณ์ในผืนป่าสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ที่ผ่านมาเนี่ย ชุมชนของเราเนี่ย ที่บ้านหมู่นี่เนี่ย ได้ช่วยกันอนุรักษ์ ซึ่งสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะป่าไม้ และสัตว์ป่านะฮะ ชนเผ่าปากาขยอเนี่ย เป็นชนเผ่าที่ อนุรักษ์ต้นน้ำได้ดีที่ส่งผล ให้เกิดความสมบูรณ์ถึงพืชพันธุ์ป่าไม้เป็นอย่างยิ่งครับ
ครั้งแรกเนี่ยพวกผมนี่คือ ห้าสิบห้าสิบว่าจะรับหรือไม่รับเพราะว่าการจัดการของพวกผมอาจจะไม่ดีพอแต่ว่าโดยรวมและทางจังหวัดทางภาคก็ ยกให้พวกผมทำเพราะว่าก็ก็เป็นหมู่บ้านการจัดการแบบที่หมู่บ้านหนึ่งจะเป็นหมู่บ้านข้างล่างแต่เป็นหมู่บ้านผมบ้านแรกที่อยู่ในป่าแล้วก็เป็นบ้านชนเผ่าด้วยครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางทางกรมเลือกหมู่บ้านผม
<laughs>
ความภูมิใจตรงนี้สำหรับผมพวกผมทั้ง ผู้นำและก็คณะกรรมการตลอดจนพี่น้องชาวบ้านภูมิใจมากเพราะว่า คือที่พวกผมทำอ่ะคือ ไม่ได้คิดไม่ได้หวังว่าจะทำจะได้รางวัลจะได้เป็นศูนย์เรียนรู้ก็คือที่พวกผมทำคือเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องปกยอยกตัวอย่างหมู่บ้านผมก็คือทำอยู่แล้ว และเหลือแต่ระบบการจัดการเป็นวิชาการพวกผมยังไม่ถนัดพอทางกรมมาส่งเสริมก็จะเป็น เหมือนกับว่าเป็นแบบอย่างสามารถพูดได้ถ่ายทอดได้มาเรียนรู้ได้ ป่าอยู่ได้คนก็อยู่ได้ถ้า คนอยู่ไม่ได้ป่าก็อยู่ไม่ได้ดังนั้นทั้งป่าและคนก็ต้องอยู่ร่วมกันแล้วก็ที่สำคัญคือ ในอนาคต ถ้าอากาศเป็นพิษเยอะถ้าชุมชนไหนไม่มีป่าชุมชนนั้นจะลำบากเนี่ยตรงนี้ที่ผมห่วงที่สุดตอนนี้ไม่ว่า อะไรต่างๆซื้อหมดแล้วเหลือแต่อากาศ ยังไม่ได้ซื้อแต่ถ้าชุมชนไหนมีป่าชุมชนอาจน้องๆอาจจะไม่ได้ซื้อนะซื้ออากาศก็ได้ครับ